สวัสดีครับอยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญครับวันนี้เจอกันครับในวันที่ 27 ครับของเดือนพฤษภาคมครับปี 2568 นั่นเองนะครับโปรแกรมฟุตบอลนี่ค่อนข้างที่จะบางตานะครับเนื่องจากลีกหลักนี่ปิดฤดูกาลไปนะครับนะก่อนที่จะไปครับกับคู่พรีวิวในค่ำคืนนี้เลยนะครับขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานก่อนนิดนึงครับเป็นทางด้านศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับเกฟูออสโลนะครับเปิดบ้านครับพบทางด้านวาเลเรนกานะครับเมื่อวานนี้ครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมเยือนครับอย่างท่านวาเลเรนกานะครับก็เอาชนะทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างท่านเคฟูออสโลครับไปที่ครับ1-0ครับก็ยินดีด้วยครับนับ1เข้าไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเช่นเดิมครับ FC ท่านใดนะครับที่อยากจะมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะครับก็อย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ด้านข้างล่างครับปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับมีทางเข้านะครับวันนี้เราไปกันที่ทางด้านศึกรายการสวีเดนซูเปอร์ลีก10นะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นทางด้านเซวิเคนครับทีมอันดับ 11 ของตารางครับเปิดสนามอารีนาเยนวันเล่นนะครับพบการมาเยือนของทางด้านซูสวานครับทีมอันดับ 9 ของตารางครับลองดูที่ทางด้านความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็ผลงานในเกมล่าสุดเลยนะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างเซวิเคนนะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ท่านออกกายครับไปที่0-4ครับโดยเกมวันนี้ครับก็จะนำทัพมาโดยทางด้านวิลเลียมเทอร์สันนะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับโดยมีทางด้านพอสตูดคาซันครับรับบทเป็น playmaker ครับคอยสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับซูสวายนะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขาแพ้กับทางด้านบาเก้ครับไปที่0-2ครับโดยเกมวันนี้ครับก็จะส่งทางด้านครับชาคูฟินี่นะครับกับทางด้านชัยกิคายากาม่านะครับรับบทเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายขวานะครับโดยมีทางด้านนะครับวิลเลียมอิลิกสันนะครับเป็นทางด้านหน้าเป้าครับคอยจบสกอร์นั่นเองครับก็ต้องบอกนะครับผลงานโดยรวมนะครับของทั้งสองทีมนี่พอๆกันเลยนะครับแต่ถ้าวัดจากทางด้านผลงานการเจอกันครับต้องบอกว่านะครับทีมเยือนครับซุนสวานี่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ7ไฟต์นะครับที่เจอกันที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าโซวิเคนนะครับเอาชนะทางด้านซุนสวาแค่แมตช์เดียวเท่านั้นครับกับเงื่อนไขวันนี้นะครับบังคับให้ทางด้านเจ้าบ้านครับต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นครับผมมองว่านะครับแพงเกินไปนะครับโอกาสที่ทางด้านทีมเยือนครับอย่างด้านซุนสวายครับจะพลิกนรกชนะทางด้านเจ้าบ้านนี่มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ให้มองที่ทางด้านครับซุนสวายครับทีมเยือนครับจะเสมอเป็นอย่างน้อยครับก่อนจากกันไปครับเช่นเดิมครับ FC ท่านไหนนะครับที่เชียร์ทีมใดในค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมครับแลกเปลี่ยนที่ทางด้านคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยครับเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ